อีกพื้นที่หนึ่งอันนี้ทำนาไม่ได้เพราะกลัวเหยียบกับระเบิดเพราะกลัวเรื่องของอาวุธสงครามนะคะนั่นก็คือพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานั่นเองค่ะไปดูทุกข์ของชาวนากันหน่อยนะคะคุณผู้ชมชาวนาในพื้นที่ตำบลตาวังอำเภอบัวเชษที่จังหวัดสุรินทร์นะคะเขาก็ร้องเลยนะคะบอกว่าคือไปโปรยข้าวหวานข้าวเอาไว้แล้วพอถึงจังหวะจะเก็บเกี่ยวกลับเข้าพื้นที่ไม่ได้อีกแล้วนะคะก็เลยกลัวว่าถ้าข้าวมันสุกเต็มที่เนี่ยเดี๋ยวสถานการณ์ยังไม่ปลอดภัยก็จะเสียข้าวไปฟรีๆนะคะไปดูทุกข์ของชาวนาในพื้นที่ชายแดนกันหน่อยค่ะ
อืม
ชาวนาในพื้นที่ตำบลตาวังนะคะติดกับชายแดนไทยกัมพูชาพากันออกมาเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวกันก่อนก่อนที่มันจะสุกเต็มที่เพราะเขากลัวค่ะกังวลต่อสถานการณ์หลังจากเกิดเหตุการณ์ทหารไทยไปเหยียบกับระเบิดจนขาขาดเป็นคนที่เจ็ดในพื้นที่ห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษก่อนที่คุณอนุทินจะมีการประกาศระงับปฏิญญาสันติภาพและมีการสั่งยุติการส่งเชลยศึกกัมพูชากลับประเทศแล้วทำให้ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเครียดเลยค่ะกลับมาตึงเครียดกันอีกครั้งหนึ่งทหารกัมพูชาก็ยังเพิ่งจะใช้อาวุธปืนยิงเข้ามาด้วยนะคะจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนชาวบ้านเขาเอาข้าวที่เกี่ยวไว้มาตากให้แห้งค่ะเกี่ยวมาได้ สองถึงสาม วันบางวันบางคนบอกว่าข้าวยังไม่สุกก็ต้องเก็บบางพื้นที่ก็ได้ข้าวชุ่มน้ำเพราะมีปัญหาน้ำท่วมมาก่อนแต่ต้องเก็บแล้วค่ะขาดทุนก็ยอมกลัวว่าเดี๋ยวจะมีการปะทะกันรุนแรงจนต้องอพยพแล้วกลับมาเก็บเกี่ยวไม่ได้เหมือนคราวที่แล้วอีกทางด้านคุณนคินเหล่าพิไลค่ะเป็นชาวนานะคะบอกว่าก็ติดตามข่าวใกล้ชิดเลยแหละหน่วยงานราชการเตือนอะไรก็ฟังหมดทุกระยะส่วนข้าวบางคนไม่ได้เข้าไปเกี่ยวนะคะก็ต้องรอเก็บเกี่ยวข้าวก่อนบางคนบอกข้าวสุกแล้วแต่เจอน้ำท่วมจากรอบพายุคาเมกีก็ต้องรอน้ำลดรถเกี่ยวถึงจะเข้าไปได้แล้วเดี๋ยวถ้ามีสถานการณ์ปะทะกันเนี่ยโอ้โหหลายคนบอกว่าหรือเราจะเก็บกันเลยตอนนี้
ค่ะ
ยังไม่สุกช่างมันเพราะเดี๋ยวปะทะกันอีกเกี่ยวไม่ทันอีกค่ะ
ก็กังวลนะครับ เพราะว่า ไม่รู้เขาจะยิงกันตอนไหนสั่งสั่งอพยพตอนไหนอะครับ ถ้าอพยพมันข้าวก็ยังไม่เกี่ยวก็อยู่อย่างนี้มันก็ <laughs> เสียหายหมดนะ ใจผมก็อยากให้ ไอ้เกี่ยวข้าวแล้วครับ แต่ถ้าเอาให้จบก็ให้อยากให้จบไปเลยนะไม่ต้องกังวลไม่ต้องระแวงอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าปีนี้เห็นใจพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนามีหลายด้านนะคะที่เป็นปัญหาทั้งเรื่องของน้ำท่วมเรื่องภัยความมั่นคงต่างๆอย่างที่บ้านหนองหญ้าแก้วสระแก้วเพิ่งเกิดเหตุปะทะกันเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนปรากฏว่าหลายคนไม่กล้าไปเก็บเกี่ยวข้าวจึงต้องมีการขอกำลังทหารเข้าพื้นที่ไปแล้วทีนี้ปรากฏว่าเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วก็ยิ้มนะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่ไปตรึงกำลังดูแลชาวบ้านทหารกองกำลังบุรพามีการจับเคียวร่วมเกี่ยวข้าวกับชาวบ้านในพื้นที่หนองหญ้าแก้วแล้วก็พื้นที่จังหวัดสระแก้วด้วยชาวบ้านบอกว่ารู้สึกตื้นตันใจมากตอนแรกกังวลเรื่องของความไม่ปลอดภัยค่ะไปดูบรรยากาศนะคะฝ่ายความมั่นคงนำกำลังกองกำลังบุรพาช่วยชาวบ้านเกี่ยวข้าวตรึงกำลังดูแลความปลอดภัยให้กับชาวบ้านในพื้นที่แนวชายแดนบริเวณนาข้าวตลอดการเก็บเกี่ยว โดยทหารเนี่ยใช้วิธีการทั้งตรึงกำลังช่วยชาวบ้านตามคิวที่มีการร้องขอเข้ามาแล้วก็ช่วยเกี่ยวข้าวไปด้วยวันนี้เป็นคิวของลุงเก๊ะนะคะก็เกี่ยวกันต่อเนื่องแต่เมื่อวานเลยชาวบ้านบ้านหนองยาแก้วทำนาอยู่ประมาณยี่สิบไร่โดยที่นาของลุงเก๊ะเนี่ยติดอยู่กับชายแดนไทยกัมพูชาใกล้กับหลักเขต สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง เลยนะคะคุณลุงบอกว่ารู้สึกดีใจมากตื้นตันใจเลยทหารมาช่วยทั้งช่วยดูแลความปลอดภัยช่วยเกี่ยวข้าวด้วยก่อนหน้านี้กังวลมากเพราะว่าจะไม่ได้เกี่ยวข้าวหรือเปล่าเนื่องจากเกิดเหตุการณ์ปะทะกันมองว่าเกิดเหตุการณ์ปะทะที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้าวแล้วต้องยอมทิ้งข้าวทั้งหมดซึ่งหากเก็บเกี่ยวไม่ทันตามเวลาก็คงเสียหายอย่างมากเพราะจ่ายไปแล้วทั้งค่าปุ๋ยค่าไถค่าพันธุ์ข้าวต่างๆคุณลุงก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้รถเกี่ยวข้าวบางคันเขาก็ไม่กล้าเข้ามารับจ้างด้วยเพราะว่าเขากลัวไม่กล้าเข้ามาสุดท้ายทหารเข้ามาดูแลแล้วดูภาพโอ้ทหารเก็บเกี่ยวข้าวกับชาวบ้านเต็มที่เลยนะคะ
ค่ะ
ทำให้ชาวบ้านรู้สึกอุ่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
โอ้ก็ดีใจมากนะครับที่ อาทหารเจ้าหน้าที่ทหารก็มาช่วยเกี่ยวข้าวแกจะได้เสร็จเร็วๆครับ
อืม ก่อนหน้านี้เรากังวลอะไรไหม
ก็กังวลนะครับกลัวจะไม่ได้เกี่ยว เพราะว่ามันสถานการณ์ไม่ค่อยดีอย่างนี้ก็
อืม
ก็ต้องทำใจอะเพราะเพราะอยู่แนวชายแดนนะครับ
อืมคือตอนแรกหมายถึงว่าทำใจแล้วว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวเหรอ
ครับครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวก็ถ้าเกิดเหตุปะทะกันก็ไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้วล่ะครับ
อืม
ก็ต้องยอมทิ้งไปเลย
อืม
แต่มีทหารมาช่วยเนี่ยคลายกังวลขึ้นไหมครับ
โอ้สุดยอดครับเยี่ยมเลยครับ ดีมากเลย
คุณพ่ออยากขอบคุณทหารยังไงบ้างไหมครับ
ก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงครับพูดไม่ออกครับมันตื้นตันใจอะ <laughs> ที่เห็นทหารมาเกี่ยวช่วยมาทำช่วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ขณะที่ร้อยตรีพัฒน์ใสสมบัติกองร้อยเฉพาะกิจที่ สิบสอง บอกว่า โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกเลยครับ วางปืนและจับเคียวเกี่ยวข้าวเลยนะคะ ปกติไม่เคยทำมาก่อน แต่วันนี้มาปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคง ก็ขอเป็นจิตอาสาช่วยคุณลุงคุณป้าด้วยแล้วกัน ก็ดีใจได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆแล้วค่ะ มาดูแลความปลอดภัยให้ชาวบ้านไปด้วย ชาวบ้านอุ่นใจทหารก็อุ่นใจนะคะทางด้านมาตรการดูแลความปลอดภัยเขาก็มีการวางกำลังก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันตั้งแต่ได้รับคำสั่งจัดกำลังลาดตระเวนเคลียร์พื้นที่รอบทุ่งนาทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวากระจายกำลังกันบนถนนสีเพนและตามไร่นาของชาวบ้านเพื่อให้ทุกคนมั่นใจค่ะว่าการลงมาทำนาเก็บเกี่ยวครั้งนี้เนี่ยจะมีทหารคอยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ภารกิจนี้ก็คือเกี่ยวข้าวนะครับ ก็ จะวางระวังป้องกันพื้นที่ด้านหน้า แล้วก็ กวดการ
ครับ
ว่าเผื่อว่ามีอะไรด้านหน้าก็จะได้ ให้ชาวบ้านอุ่นใจครับว่าเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยสามารถ
ครับ
ทำการเกษตรในในช่วงเวลานี้ได้
อืม
ที่เรากำหนดให้
ก่อนหน้าที่จะลงพื้นที่มามาที่จุดนี้เราเราเหมือนได้ได้เข้ามาดูพื้นที่ก่อนไหมครับว่าโอเคจุดไหนที่เราจะป้องกันระวังแบบโดยเฉพาะหรือว่าอะไรเงี้ยได้ได้ลงพื้นที่มาดู
ดูดูครับผมก็มากับผู้กองเนี่ยแหละครับมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อืมแล้วดูจุดไหนยังไงบ้างครับพี่ตรงนี้
ครับ ก็เดินเดินเนี่ยครับในเขตที่เราจะระวังป้องกันหรือว่าเนี่ยเรามาเกี่ยวข้าวเงี้ยก็ดูหมดก็เดินเนี่ยเดินเลาะตั้งแต่ข้างๆทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแล้วก็ ด้านหน้าด้วยตรวจการ ครับ
ทหารก็ย้ำนะคะว่าทุกนายปฏิบัติหน้าที่ด้วยความไม่ประมาทแน่นอนเพราะว่าเป็นพื้นที่หน้าแนวอยู่แล้วด้วยทุกคนตื่นตัวตลอดเวลาแต่ก็พร้อมเต็มที่ในการให้ความช่วยเหลือชาวบ้านให้ได้รับความปลอดภัยมากที่สุดแล้วดูน้องนักข่าวของเราไปช่วยเกี่ยวข้าวด้วยนะคะเพราะว่าอยู่ในพื้นที่กันมานานพอสมควรค่ะ
อือหือ